สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกฝนการทำข้อสอบ GSP ม.ต้น เหมือนเช่นเคยนะครับ ข้อสอบสร้างรูปสามเหลี่ยม ADE ที่ด้าน DE เป็นเส้นสัมผัสวงกลม โดยสัมผัสกับวงกลมที่จุด G ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง AC เป็นเส้นสัมผัสวงกลม จงหาความสัมพันธ์ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ADE กับส่วนของเส้นตรง AB และ AC นี่คือรูปต้นแบบนะครับ เข้าเครื่องมือส่วนของเส้นตรงเลยนะครับ กดชิปเวลาลาก ขอเอาสักประมาณนี้ ลากได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะทำวงกลมที่สัมผัสกับด้านของสามเหลี่ยมตรงนี้ ใช้วิธีการแบ่งครึ่งมุม คือมุมนี้นะครับ กับมุมนี้ แบ่งครึ่งมุม 1 2 3 สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุม แบ่งครึ่งมุมด้านล่างด้วย เหมือนเดิมครับ สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุม คลิกให้เกิดจุดตัด จุดนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม เราจะให้สัมผัสกับด้านของสามเหลี่ยมด้านนี้โดยคลิกจุดศูนย์กลางของวงกลม คลิกที่ด้านของสามเหลี่ยม สร้างเส้นตั้งฉาก คลิกจุดศูนย์กลางของวงกลม คลิกจุดตัด เข้าเมนูการสร้างวงกลม เสร็จเรียบร้อย ในส่วนของวิธีสร้างเราซ่อนไว้ ต่อไปเราจะใส่ชื่อให้จุดต่างๆเหล่านี้นะครับ ใส่ตามภาพต้นแบบ คลิกเรียงไปจุด A B นะครับ ตรงนี้เราคลิกให้เกิดจุดตัด ไม่ใช่จุดตัดนะครับ ขอไปจุดสัมผัส จุด C จุด D จุด E จุด F จุด G แล้วเข้าเมนูแสดงผล กำหนดชื่อจุด ตรงนี้เราให้เริ่มที่อักษร A พิมพ์ A ครับ โปรแกรมก็จะรันให้ คลิกตกลง ได้ดังรูปแล้ว เดี๋ยวขอใส่สีให้เหมือนรูปต้นแบบ สร้างบริเวณภายใน ต่อไปเรามาดูโจทย์ครับ จงหาความสัมพันธ์ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ADE กับส่วนของเส้นตรง AB และ AC เพราะฉะนั้นเราต้องวัดนะครับ วัดเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยม เข้าเมนูการวัดเส้นรอบรูป วัดส่วนของเส้นตรง AB คลิกจุด A จุด B เข้าเมนูการวัดระยะทาง เหมือนกันครับ A C วัดระยะทาง ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของเส้นรอบรูป และส่วนของเส้นตรงที่เราวัดขึ้นมา ในการหาความสัมพันธ์นะครับ ให้คำนึงไว้เลยว่า เป็นการเปรียบเทียบกันของสองข้อความ อาจจะมีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับ 2 เท่า 3 เท่านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เรามาพิจารณาเส้นรอบรูป 13 ส่วนของเส้นตรง 2 เส้น 6 6 บวกกัน 12 นะครับ ดูซิว่าถ้าเขารวมกันเขาจะเข้ากับเส้นรอบรูปหรือไม่ เข้าเมนูตัวเลขครับ เครื่องคำนวณ คลิกเลือกความยาวตรงนี้ครับ บวกกับความยาวอีกเส้นหนึ่ง ปรากฏว่าได้ 13นะครับ เท่ากันพอดี แสดงว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นลักษณะของการเท่ากัน ตอบครับ ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม ADE มีค่าเท่ากับ ผลบวกของ ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ กับ ส่วนของเส้นตรง AC ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ